10 อันดับกองหน้านะครับในโหมด H2H นะ patch ปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 10 ตัวจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ร้าน Over Top Up บริการเติมเกมราคาถูก รับเติมเกม FC Mobile มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วกว่า 5 ปี สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ เพจ Over Top Up หรือจะแอดไลน์ over_topup อย่าลืมมีแอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยผมจะมาจัด 10 อันดับกองหน้านะครับในโหมด H2H นะ patch ปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 10 ตัวจะมีตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็ตัวไหนจะเป็นที่ 1 นะครับ ก็เริ่มกันที่อันดับที่ 10 นะครับเพื่อนๆ สำหรับอันดับที่ 10 นะครับ ผมให้ตัวนี้เลยครับเพื่อนๆอเล็กซานเดอร์อีซักนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้รูปร่างดีนะครับ แล้วก็5/5ด้วย มีเลี้ยงเร็วนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยเกียรติประวัติเลื่องลืออยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่เกมเปิดนะครับ จนเกมเปิดจะครบปีแล้วนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ยังเล่นได้นะครับในโหมด H2S และก็ยังเก่งอยู่นะครับ สาเหตุที่ผมให้อันดับ 10 นะครับ เพราะว่ากองหลังเร็วๆมีเยอะนะครับเพื่อนๆ ฉะนั้นเวลาเจออีซักนะครับ เราพอจะจับทางได้นะครับ ว่าอีซักเนี่ยน่าจะตอกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูอันดับที่ 9 กันนะครับ สำหรับอันดับที่ 9 นะครับ ผมให้เป็นตัวนี้เลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับ ตัวนี้เก่งมากนะครับเพื่อนๆ ข้อเสียอย่างเดียวเลยสำหรับผมก็คือ Work Rate นั่นเองนะครับ ก็จะต้องเล่นหน้าคู่นะครับ ถ้าเล่นหน้าเดี่ยวเนี่ยเล่นยากนิดนึงนะครับ แต่ที่ผมชอบก็คือมีเลี้ยงเร็วนั่นเองนะครับ แล้วก็วีนี้เป็นตัวที่พลิ้วอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ฮะ ดูการเลี้ยงบอลของเขานะครับ แล้วก็ speed โคตรดีนะครับ ก็ผมให้อันดับที่ 9 นะครับสำหรับวินิซิอุส ต่อมานะครับ อันดับที่ 8 นะครับ อันดับที่ 8 เนี่ยผมให้เป็นโยวันคราฟนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตัวนี้5/5นะครับ work rate ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่พลิ้วตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยมีจังหวะนิดเดียวนะครับ สามารถจบสกอร์ได้เลย ยังคงเก่งอยู่นะครับ ตัวนี้เล่นได้ทั้งหน้าเดี่ยวและก็หน้าคู่นะครับสำหรับโยฮันครับ มาถึงอันดับที่ 7 นะครับ ผมให้เป็นซอนตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ซอนตัวใหม่นะครับ ซอนตัวนี้โดน nerf เลี้ยงเร็วไปนะครับเพื่อนๆ พลังแฝงเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับ แต่โดยรวมแล้ว speed ก็ยังคงดีนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ stat ยังน่าเล่นนะครับ5/5ด้วย ก็ให้อันดับที่ 7 นะครับ ต่อมานะครับ อันดับที่ 6 นะครับ ผมให้เป็นตัวนี้เลยครับเพื่อนๆ คันโตน่านั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมใช้อยู่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ speed อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่การเลี้ยงบอลถือว่าไปกับบอลได้ดีนะครับ และก็ถ้ามีจังหวะตอกเนี่ยตอกหายเหมือนกันนะครับ เท้า4นะครับไม่มีผลนะครับคันโตน่า ถ้าเราไม่ยิง power shot เท้าซ้ายนะครับ เรายิงปั่นเท้าซ้ายเนี่ยรับรองว่าคมแน่นอนนะครับเพื่อนๆ และมาถึง top five นะครับ อันดับที่ 5 นะครับ ผมให้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดตัวนี้นะครับเพื่อนๆ โรนัลโดตัวนี้ยังคงเก่งอยู่นะครับ speed ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามียิงไกลนะครับ ด้วย AI ของโรนัลโดด้วยนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าตัวนี้ยืนตำแหน่งดีนะครับ แต่แนะนำให้เล่นหน้าคู่นะครับเพื่อนๆ ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับโรนัลโด ที่ไม่ค่อยเห็นคนใช้นะครับ เพราะว่าราคามันแรงนั่นเอง ก็ผมเอาไปเล่นแล้วนะครับ เก่งมากนะครับโรนัลโด และมาถึงอันดับที่ 4 ของ list นี้นะครับ ผมให้เป็นเออร์ลิงบราวฮาเลนตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวใหม่นะครับ ฮาเลนตัวนี้เนี่ยเล่นได้ทั้งหน้าเดี่ยวและก็หน้าคู่นะครับ ปกติฮาเลนเนี่ยจะต้องเล่นหน้าคู่นะครับ แต่ว่าสำหรับ patch นี้เนี่ย ผมมองว่าฮาเลนหน้าเดี่ยวเล่นได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นตัวที่มีความเร็วค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ไปกับบอลได้ดีนะครับ ตอกทีมีหายนะครับฮาเลนตัวนี้ ก็ให้อันดับที่ 4 นะครับ และมาถึงอันดับที่ 3 นะครับ ผมให้เป็นตัวนี้เลยครับเพื่อนๆ เคนนี่ดักลีดนะครับ เนี่ยเพื่อนๆ5/5ด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะคล้ายๆซอนนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าพลิ้วกว่าซอนนะครับ เนื่องจากซอนเนี่ยไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็เลยจะพลิ้วกว่านิดนึงนะครับ และ AI การหาช่องถือว่าดีเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับเพื่อนๆพลังแฝงครบนะครับ มียิงไกลนะครับ มียิงไซก้อย work rate ดี ต้องบอกว่าน่าเล่นเลยนะครับสำหรับเคนนี่ดักลิสตัวนี้ ขาดอย่างเดียวนะครับ ก็คือขาดเลี้ยงเร็ว แต่ถ้าจะเล่นเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นหน้าคู่นะครับ หน้าเดี่ยวตัวเล็กนะครับ ค่อนข้างเล่นยากนิดนึง และมาถึงอันดับที่ 2 นะครับ สำหรับผมอันดับที่ 2 เนี่ย ผมให้เป็นยูเซบิโอนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ5/5นะครับ แล้วก็มีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับเพื่อนๆ มีเลี้ยงเร็วมียิงไกลนะครับ เก่งมากนะครับสำหรับยูเซบิโอเล่นได้ทั้งหน้าเดี่ยวและก็หน้าคู่นะครับสำหรับยูเซ และมาถึงอันดับที่ 1 นะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือ R9 นั่นเอง R9 ก็คือ R9 นะครับเพื่อนๆ ไม่มีตัวไหนเก่งกว่า R9 นะครับ ยกเว้น R9 ตัวใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็สุดอยู่แล้วนะครับ R9 มีเลี้ยงเร็วนะครับเพื่อนๆ และนี่ครับ stat นะครับโคตรพลิ้วนะครับ R9 AI ไม่ต้องพูดถึงนะครับ โคตรเก่งเลย ก็นี่นะครับคือ 10 อันดับกองหน้าที่ดีที่สุดในโหมด H2H สำหรับผมนะครับเพื่อนๆ นอกจากนี้เนี่ยผมจะมีอีก 3 ตัวนะครับที่แนะนำในตำแหน่งกองหน้านะครับโหมด H2H นะครับ นั่นก็คืออองรีนะครับชิโนล่าและก็เอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับเพื่อนๆ3ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นกองหน้าได้นะครับ เนี่ยเล่น ST ได้นะครับ นี่ครับชิโนล่าก็เล่น ST ได้นะครับเอ็มบัปเป้ตัวนี้ก็เล่น ST ได้นะครับเพื่อนๆถ้าเราเล่นในโหมด H2H เนี่ยรับรองว่าไม่มีปัญหานะครับ และถามว่า 3 ตัวนี้นะครับใครเก่งสุดนะครับเอาไปเล่น ST ผมชอบชิโนล่านะครับเพื่อนๆชิโนล่าตัวนี้อารมณ์คล้ายอีซักเลยนะครับ เป็นอีซักเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ครับ5/5นะครับ มีเลี้ยงเร็วด้วยนะครับชิโนล่าตัวนี้เล่น ST เนี่ยเก่งกว่าอองรีนะครับ แต่ถ้าเล่นปีกซ้ายนะครับ ผมมองว่าอองรีเก่งกว่านะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกองหน้าในโหมด H2H เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาดู ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ